สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะจิ๋วต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยเห็นจิ๋วผมสีดำนะคะ ก็คือจิ๋วไป ย้อมสีน้ำตาลเข้มกลับคืนมานะคะ เพื่อมาดูแลสุขภาพผมให้ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะเวลาผมที่มันงอกใหม่ใช่ไหมคะ มันก็จะได้เข้ากับผมสีน้ำตาลเข้มที่จิ๋วย้อมไปด้วยนะคะ มันก็จะได้แบบเฮ้ยไม่ต้องมาทำสีซ้ำไปซ้ำมาอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะต้องบำรุงผมอย่างเร่งด่วนนะคะ แล้วที่ผ่านมานะคะ ก็คือจะเห็นว่าจิ๋วเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำสีผมมาก แล้วล่าสุดคือการทำสีเทาเนี่ยมันทำให้ผมเสียมากเลยเพราะจิ๋วต้องฟอกผมถึง2รอบนะคะ ตอนนี้จิ๋วก็ผมเริ่มกลับมาสุขภาพดีเหมือนเดิมแล้วนะคะ จิ๋วมีเคล็ดลับวิธีทำยังไงนะคะ ให้ผมกลับมาสุขภาพดี แล้ววันนี้นะคะก็มี how to 1 ทรงด้วยนะคะ ที่จะมาฝากเพื่อนๆ เอาเป็นว่าจิ๋วบอกเคล็ดลับกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจิ๋วกลับมาสุขภาพผมดีอย่างนี้ได้ยังไง นี่เลย Dove Intense Repair นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจิ๋วใช้ตัวนี้ในการช่วยบำรุง แล้วก็ฟื้นฟูผมที่เสียนะคะ ให้กลับมาดีขึ้นได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรที่ขายดีที่สุดของ Dove มาพร้อมกับเทคโนโลยี Keratin Repair Active ค่ะ ที่ตรงเข้าทำงานกับเคราตินในเส้นผม เพื่อฟื้นบำรุงโปรตีนที่ถูกทำลายในระดับแกนผมค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ภายนอก แต่คือเขาจะบำรุงเข้าถึงแกนผมภายในเลยนะคะทำให้ผมของเรานะคะ แข็งแรงขึ้นแล้วก็ลดโอกาสผมแตกปลายแล้วก็เปราะขาดนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่เรียกว่าอะไรนะทำสีผมบ่อยอย่างที่จิว่านะคะ คือมันจะมีอาการของการผมเปราะแล้วก็แตกปลาย แต่ว่าตัวนี้นะคะ โดยเฉพาะตัวที่เป็นครีมนวดหรือเป็น conditioner ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผมของเรานะคะ กลับมาสวยได้ใน 1 นาที เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่า ซึ่งตัว Dove ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตร Intense Repair นี่แหละ ซึ่งเวลาที่จิ๋วจะชโลมครีมนวดนะคะจิ๋วจะมีเทคนิคอยู่ว่าเวลาสระผมเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็รวบอย่างนี้นะคะ แล้วก็บิดน้ำออกมาอย่างนี้ให้น้ำมันออกไปสักหน่อยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้รอให้ผมแห้งนะ จากนั้นเราก็จะบีบครีมนวดออกมา ถ้าสมมติว่าคนผมประมาณกึ่งกลางหลังอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ผมเยอะมากนะคะจิ๋วก็จะบีบประมาณเหรียญ5อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ที่จะไม่ทำให้แบบสิ้นเปลือง <laughs> เรียกว่าอะไรสิ้นเปลือง conditioner ด้วย แต่ส่วนใครที่มีผมหนาเหมือนจิ๋วหรือว่าผมที่จะค่อนข้างยาวนะคะ ก็ให้บีบเยอะขึ้นไปอีกอ่ะบีบให้ดูเลยดีกว่า บีบประมาณนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนผมปกติ แต่ว่าถ้าคนผมเยอะขึ้นมาหน่อยจิ๋วก็จะบีบอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้นะคะ พอหลังจากที่เราบีบครีมนวดนะคะ หรือว่า conditioner เนี่ยลงมาบนฝ่ามือแล้วจากนั้นค่ะจิ๋วก็จะชโลมจากตรงกลางผมนะคะ ตรงกลางผมอย่างนี้เลย แล้วก็ชโลมจนมาถึงปลายผม จากนั้นจิ๋วก็จะแบ่งเป็นสองข้างค่ะ จะทำอย่างนี้ก็คือวิธีการนวดของจิ๋วนะคะ จะนวดอย่างนี้เลย จากนั้นจิ๋วก็จะเน้นที่ปลายผมค่ะ เพราะว่าปลายผมของจิ๋วนะคะ จะเป็นปลายผมที่แบบแห้งมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเสีย มันต้องได้รับการบำรุงที่ หนักหน่วงหน่อยนะคะ จากนั้นจิ๋วก็มาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลย นวดให้มันแน่ใจนะคะว่าผมของเราเนี่ยได้รับครีมนวดผมหรือว่า conditioner ทั่วแล้ว จากนั้นก็ทิ้งไว้ค่ะ1นาทีก็ได้ เราก็ล้างออกแล้วก็เป่าได้ตามธรรมชาติเลยค่ะ เป่าไดเย็นก็ได้หรือว่าเป่าไดอุ่นๆก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้เป่าไดที่ร้อนมากนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ผมสวยแล้ว เราก็สามารถจะเล่นจะทำผมจะแบบไหนยังไงก็ได้เลย ผมเราก็จะไม่เสียแล้วเราก็จะได้ผมที่นุ่มสลวยอีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจิ๋วก็มี1ทรงผมค่ะที่จะมาสอนเพื่อนๆทำนะคะ แต่เป็นเรียกว่าอะไรนะจะมีตัวอย่างเป็นสติกเกอร์จากโดฟเนี่ยแหละ เป็นสติกเกอร์น้องพิมฐานะคะ ที่ทำทรงนี้น่ารักมากๆ นี่เห็นไหมเอ่ย วันนี้เราจะทำทรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีที่คาดผมค่ะ จิ๋วก็มัดลวดขึ้นมาอย่างนี้ ด้วยความที่ตอนนี้จิ๋วไม่ได้เป็นคนผมยาวมากนะคะ จิ๋วก็จะใช้ลวดสั้นๆเท่านี้นะคะ ลองดู เราจะพันผมขึ้นไปค่ะ จากนั้นก็มีหวีที่ทีๆอย่างนี้นะคะ เอาไว้ยีผม แล้วก็มีกิ๊บดำค่ะ แล้วก็มีสเปรย์ที่จะทำให้ผมนะคะ อยู่ทรงนะ เรียกได้ว่าวันนี้เราจะอัดสเปรย์กันให้แน่นเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาแบ่งผมกันก่อน ก็คือจะแสกกลางนะคะ จากนั้นก็แบ่งช่อด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยให้เท่ากันช่อด้านหน้า แล้วก็ช่อด้านหลังค่ะ จิ๋วก็จะแบ่งไว้อย่างนี้เป็น1ช่อนะคะสำหรับการที่เราจะยีผมแล้วก็ตีขึ้นไปอีกแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือจิ๋วจะยีผมทั้งสองข้างให้มันใหญ่ๆ เราจะได้แบบว่าผมที่ฟูฟ่องอลังการนะคะ ของน้องพิมถาเขาจะเป็นเปียนะคะ แต่จิ๋วรู้สึกว่าจิ๋วเป็นคนที่เปียไม่เก่งอะเลยจะขอทำแค่คล้ายๆแล้วกันเนาะ <laughs> อาจจะไม่เหมือนทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าน้องพิมถากล้าทำได้ขนาดนี้คือผมต้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ผมเราก็แข็งแรง จากนั้นค่ะจิ๋วก็จะใส่ที่คาดผมไปก่อน อย่างนี้นะคะ เอาให้มั่นคงเลย จากนั้นค่ะก็ค่อยๆจับช่อขึ้นมา นี่ ของจิ๋วจิ๋วก็จะพัน รอบ ลวดเลยนะคะ จากนั้นก็เอากิ๊บปักไว้ก่อน ต้องค่อยๆทีละช่อ คือใหญ่มากอะ <laughs> ใหญ่แต่สั้นนะ เพราะว่าผมสั้นแล้ว แล้วก็เสียบกิ๊บลงไปนะคะ ต่อมาด้านนี้ ต่อมานะคะ เราจะเอาด้านหลังขึ้นแล้ว ผมเยอะอะ ทำยากเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าผมน้อยๆ มันจะทำง่ายกว่า นี่ อันนี้จูจะหมุนสวนทางกัน อันนี้ก็หวีขึ้นค่ะ ม้วย เราได้2เสาแล้วอาจจะไม่เท่ากัน คือถ้าให้ทำผมให้คนอื่นน่ะได้นะ แต่ทำผมให้ตัวเองจิ๋วรู้สึกว่ามันยากจังเลย ต่อมานะคะจิ๋วก็จะใช้สเปรย์ช่วยด้วย อันนี้จิ๋วก็จะต้องหวีมาอย่างนี้ค่ะ ก็หวีมาด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็ปาดไปด้านหลัง นี้ มัดตรงโคนให้แน่นนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บลงไปเลย แฮป ส่วนไหนที่ไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ใช้กิ๊บติดลงไป อันนี้จะเป็นเหมือนต้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ขึ้นมาบนหัว <laughs> โอ้ยน้องพิมพ์ถาเขาทำน่ารักอะของเราต้องเรียกว่ามันเป็น abstract นิดนึงนะคะ คนที่จะดูแล้วเข้าใจก็จะเป็นคนที่เข้าใจในศิลปะ ศิลปะหรือศิลปะ <laughs> จากนั้นค่ะจะก็ฉีดสเปรย์ แล้วก็ใช้หวีนะคะ จัดแต่งให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้น เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ การที่เรามีผมที่สุขภาพดีนะคะ เราจะเล่นยังไง เราจะทำผมแบบไหน จะม้วน จะดัด จะทำโน่นทำนี่ จะยีผมอะไรยังไง เราก็สามารถทำได้นะคะ แล้วเราก็เล่นสนุกกับผมได้เต็มที่เลย นี่นะคะ เป็นเพราะว่าจิ๋วเนี่ยมีตัวช่วยอย่าง Dove Intense Repair นะคะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเวลาไปซื้อเนี่ยที่ 7-Eleven หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ก็มีขาย สังเกตง่ายจากอะไร จากฉลากที่เขาจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ Dove Intense Repair ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จิ๋วก็ขอไปใช้ชีวิตกับทรงผมแบบนี้สักวันหนึ่งแล้วกันนะคะ สำหรับเทปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีเขา ว้าว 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 ว้าว